เมื่อวานฝนตก วันนี้ก็เลยไปใส่ปุ๋ยจ้า ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยปาล์ม วันนี้ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือชุดไปทำงาน ป้าเรียบร้อย เตรียม ของเตรียมน้ำ เตรียมอุปกรณ์ นี่คือชุดทำงาน ทุกวันนี้นะจ๊ะ ไม่นั่งรถไปนะคะ เพราะกลัวรถติด โน่นโน่นโน่น มาถึงสวนแล้วทางลำบากหน่อยนึง รถก็ก้าวลำบาก ต้องใช้รถสามล้อแบบนี้ค่ะ แป๊บเดียวก็หอบแล้วนะคะ เพราะไม่ได้ออกกำลังกายมานานแล้ว มาแต่ตัดปุ๋ยใส่ปุ๋ยแค่นี้เอง ปีเดือนหนึ่งก็ ไม่กี่ครั้ง ใส่ปุ๋ยสองเดือนครั้ง ส่วนตัดปาล์มก็เดือนละสองครั้ง ก็ไม่ไม่หนักหนาอะไรนะคะ
ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะ ว่าดังต้นตกแต่ขึ้นมาไล่วันเลยติดปุ๋ยมาตั้งว่า วันขึ้นตกนะครับ วันนี้ใส่ปุ๋ย
นี่คือต้นหนึ่งนะคะ มีต้นหนึ่งประมาณกิโลกว่าค่ะกิโลครึ่ง ส่วนนี้เราไม่ค่อยได้ใส่ปาล์ม <laughs> ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย เพราะว่าน้ำท่วมบ่อย ก็เลยใส่ พอเวลาใส่ก็ใส่ทีครั้งละเยอะๆ เดี๋ยวไปต้นต่อไปนะคะ เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ <laughs> แป๊บเดียวเหนื่อยหอบ ยังไม่ตลอดแถวเลย ฝนตกเมื่อวานเจอของดีแล้วค่ะ เจอเห็ด นี่ ฝนตกสองวัน โอ้ยน่าจะบานหลายวันแล้วเนี่ย เห็ดสวยมาก อืม สวย เขาเรียกว่าเห็ดขาวนะคะ นี่เห็ดขาวไหนอะไม่เห็นอะ เห็ดขาวนะคะนี่ นี่ เห็ดขาว ได้เยอะเลย เจอเห็ดอีกแล้วนะคะ นี่ เห็ดโขนขาว เพิ่งขึ้นใหม่ๆเลยจ้า พรุ่งนี้ก็เก็บได้ เยอะกว่านี้ นี่ พรุ่งนี้อาจจะเก็บได้เยอะกว่านี้นะคะ นี่ ดู เห็ดโขนขาวกินได้ค่ะ สวยงามมาก พักกินน้ำค่ะ พักกินน้ำนะคะ ยังไหวค่ะ ยังไหว ยังไม่เป็นอะไร เพราะว่าเราปา <laughs> นี่ปาพัดลมมาด้วย พออากาศจะได้ไต่ตี เราจะมี อากาศบริสุทธิ์หายใจอยู่ แต่ถ้าอบอ้าวอากาศอบอ้าวเราก็ จะเป็นลมได้นะคะ กำลังพักอยู่ก้า ดื่มน้ำกัน พักกินน้ำกัน เรามีพัดลมเป็นตัวช่วยนะจ๊ะ นี่ พัดลมตัวช่วย เพื่อให้การถ่ายเทอากาศลมไม่พัด ปุ๋ยก็หมดไปหนึ่งกระสอบแล้วนะคะ ที่ได้ก็สองแถว เดี๋ยวเราก็ไปต่อค่ะ พักจนหายเหนื่อยแล้วก็ไปต่อ พรุ่งนี้เราก็ตัดปาล์มนะคะ วันนี้ที่มาใส่ปุ๋ยโคนตัด เพราะว่าเมื่อวานฝนตกหนักมาก ดินยังชื้นอยู่เราก็เลยมาตัดมาใส่ปุ๋ย ถ้าตอนเย็นนี้ตกอีกหนึ่งก็พอดีนะคะ ปุ๋ยจะได้ละลาย เพื่อนๆเรามาเจอเห็ดอีกแล้วอุ้ย ดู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  ดูสิดูสิ นี่ มันยังเก็บได้อยู่ไหม นี่ ยังได้ยังได้ ยังเอาไปแกงได้นะคะ ดูสิ อืม นี่ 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 ยังได้ยังได้ เราไปดู เห็ดที่ขอนนั้นนะที่หอกเยอะๆนะหอกไหมปีนี้ ฝนตกคราวนี้มันจะหอกไหม หรือไม่ ไม่เห็นเลย ไม่ออกนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ออก ตัวข้างหน้า เห็ดนี้มาอยู่แล้วเห็ดนู้นจะไม่ออกเลย เห็ดอะไรนี่ ไม่รู้เห็ดอะไรออกมานี่ เออ เห็ดขอนหายเลย ขอนนี้ก็ไม่ออกนะคะ วันก่อนออกเต็มขอนเลย ไม่ออกสักขอนหนึ่งตรงนี้ หรือมันยังไม่ออก ความชื้นยังไม่พอ นี่ ตรงนี้ก็ไม่มี ไม่ออกเลยนะคะ สรุป ตรงนี้ไม่มีเห็ดค่ะ ก็นึกว่าไม่มี
No, sai mitä kuuluu komea
เห็ด แต่มีเห็ดอื่นขึ้นนะคะ มีเห็ดหูหนู นี่ถ้าไม่นั่ง พักก็ไม่รู้นะว่าจะมีเห็ดหูหนูอยู่ นี่ เอาไปแกง เอาไปแกงได้นะคะยำได้ เห็ดหูหนู เอาไปใส่ยำวุ้นเส้นได้นี่ นี่สวยจังเลยโอ้ยกำลังหอกเล็กๆเยอะเลย เราใส่ปุ๋ยลงไปไม่รู้มันเป็นยังไงบ้าง นี่ เห็ดอูหนู เห็ดอูหนู กำลังขึ้น ตะมุตะมินี่กำลังขึ้นเล็กๆ
มันลงไป
สวนนี้จะเสร็จแล้วนะจ๊ะมีอยู่ ตรงนู้นหกเจ็ดแปดเก้าสิบต้นจ้า ต้นนู้นมาแล้วเดี๋ยว
ไม่ที่
ยังประมาณนี้แหละ สิบกว่าต้นจะเสร็จแล้วไปต่อกาไปใส่ปุ๋ย ไปต่อไปต่อ
ส่วนนี้เราท่านชอบเลย ให้ลูกถึง
ไป
ให้ที่ลูกถึง
ต่อไปต่อ ขายได้เยอะก็ต้องใส่ปุ๋ยเยอะขึ้นนะคะ
ถ้วยนี้ได้ว่าลูกถึง
ได้
เต็มเต็มถ้วย
ได้มาหกพันซื้อหมดแล้ว ยังแถวโน้นอีก เดี๋ยวเราก็ไปด้วยเนี่ย นี่ของเราอยู่นี่ ไปต่อจ้า ตักไม่ได้เนี่ย ตักใส่ต้นนี้ก่อนต้นใกล้ๆ ต้นใกล้ๆตรงนี้ก่อน ไม่ได้ มันล้น หว่านปุ๋ยก่อนนะคะ